อืม
ผมขยายไอ้ impact ตรงนี้ให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าเวลาเราบอกว่าเอ๊ะเงินฝากออมทรัพย์ที่เราได้เนี่ยได้ดอกเบี้ยนิดเดียวเองนะครับแต่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นว่า
ฮะฮะ
impact ในระยะยาวมันเป็นยังไง
ฮะ
ผมได้ศึกษาตลาดทุนไทยเนี่ย12 ปีที่ผ่านมา
ครับ
เปรียบเทียบว่าถ้าเอาเงินไปฝากธนาคาร ไม่ต้องออมทรัพย์ด้วยนะฮะฝากประจำ1ปีเนี่ย12 ปีต่อเนื่องกับเอาเงินนั้นไปซื้อพันธบัตรแบบเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็เอาเงินนั้นไปซื้อหุ้นเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ
อืม อืม
เงิน100 บาทที่ฝากธนาคารเนี่ยนะครับผ่านไป12 ปีเนี่ยจะออกมาประมาณสัก140 บาท
อืม
เงิน100 บาทที่ซื้อพันธบัตรเนี่ยผ่านไป40 ปีจะออกมาสัก240 250 บาท เงิน100 บาทที่ไปซื้อ หุ้น ผ่านไป12 ปีจะออกมาเป็น400 บาทนิดๆนะครับ
อืม
นี่คือความแตกต่างของตัว
ครับ
ผลตอบแทนว่ามันมีผลใหญ่มากในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมี2ปัจจัยเสี่ยงละในที่เกี่ยวข้องกับเงินที่เราเอาไปลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
ในเรื่องของเงินฝาก
อืม
ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยความเสี่ยงที่ว่าก็คือความเสี่ยงจากเรื่องของอำนาจซื้อที่คุณเรืองวิทย์ได้พูดไว้ว่าถ้าหากว่าเราไปฝากธนาคารแล้วเราได้ ผลตอบแทน 1% 2% เนี่ยแล้วเงินเฟ้อมัน 3% เงินที่เราโตขึ้นมันซื้อของได้น้อยลง
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นความเสี่ยงที่เราเคยมีมาแต่ตอนนี้คุณรัชพลกำลังจะบอกว่าเรากำลังจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่ง
อืม
คือความเสี่ยงที่ต้นอาจจะหายได้
ฮะ
เพราะว่าในเมื่อถึงสิงหานี้แล้วเนี่ย การคุ้มครองของเงินฝากของเราแทนที่จะคุ้มครองอย่างไม่ได้จำกัดก็จะคุ้มครองจำกัดเลยแค่50
ครับ
ล้านและปีหน้าจะกลายเป็น1 ล้านเพราะฉะนั้นจากเดิมที่มีแค่ความเสี่ยงว่าเงินมันจะโตไม่พอกับกำลังซื้อมันกำลังจะมีความเสี่ยงที่ 2ว่าต้นอาจจะหายบ้างก็ได้
ฮะ ครับ อืม
นะครับ
อ่ะมาเข้าคำถามนี้เลยเนี่ยนะฮะพรบสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยหลายท่านอาจจะเอาหลักง่ายๆคิดง่ายๆคือเขาบอกว่าต่อไปเนี้ยตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไปเนี่ยถ้าเรามีบัญชีเงินฝากเนี่ยอยู่ในธนาคารใดก็ตาม เนี่ยเขาคุ้มครองแค่50ล้านบาทก็หมายความว่าคุณจะมีกี่บัญชีไม่รู้ล่ะเขาบอกว่ารวมกันเนี่ย50ล้านเท่านั้นต่อหนึ่งบัญชีต่อ1ธนาคารนะฮะ
หนึ่งคนหนึ่งคนไม่ใช่หนึ่งบัญชี
หนึ่งคนหนึ่งคน
หนึ่งคน
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วปีหน้าเนี่ยสาหัสกว่าอีกคือมันลงทีเดียวมันลงแรงมากนะจาก50ล้านมันเหลือล้านเดียวเลย นะฮะทีนี้คำถามเนี่ยเดี๋ยวได้ใช้เครื่องมือแล้วเดี๋ยวจะมีเครื่องหมายเนี่ยนะฮะบวกลบนะฮะบวกลบเนี่ย ก็จะถามทั้ง3ท่านละว่าไอ้เรื่องของพรบสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยในมุมมองของทั้ง3ท่านเนี่ยมันเป็นบวกหรือมันเป็นลบกันแน่นะฮะ
บวกลบต่อใคร
ต่อ
ต่อผู้ฝาก
ผู้ฝาก เพราะหลายคนอาจจะบางทีข่าวมันออกไปเหมือนว่าเป็นมุมลบว่าต่อไป มีความเห็นแตกต่างแล้วเอาความเห็น <laughs> เอาความเห็นอยากฟังบวกก่อนหรือลบก่อนฮะ เอาลบก่อนลบก่อน เดี๋ยวมีสิทธิ์โต้แย้งกันนะ
ผมบอกว่า เป็นผลลบต่อผู้ฝากเงินโดยรวมเพราะว่าอย่างกลับมาถึงเรื่องเดิมครับ คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีความรู้
<laughs> ฮะ
นะครับก็จะต้องมีความเป็นห่วง
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วไม่ควรจะต้องมีความเป็นห่วงก็มีความเป็นห่วง
อืม
หลายๆท่านอาจจะรับประทานไม่ได้นอนไม่หลับ
ขนาดนั้น
ทั้งที่มีเงินแค่100,000 บาทเนี่ยก็อาจจะเป็นห่วงนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าเขาคุ้มครองให้ถึงล้านเนี่ยมี100,000ก็ยังเป็นห่วง
อืม
นะครับอันนี้ ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
มันเป็นอารมณ์ใช่ไหมความรู้สึก
มันเป็นอารมณ์นะครับแต่ว่า ผลกระทบ ต่อคนไทยเนี่ยจริงๆแล้วควรจะมีน้อยมากเพราะว่ามีจำนวนบัญชีใน 100% ที่มีอยู่เนี่ยมีจำนวนบัญชีที่เกิน1ล้านบาทเนี่ยอยู่แค่ 2.5% จำนวนหลักหมื่นมั้งนะครับ
ฮะ อืม ฮะ
เพราะฉะนั้น ก็จะมีบางท่านที่อยู่ในที่นี้นะฮะแต่ซึ่งก็อาจจะมีความเป็นห่วง แต่ผมคิดว่า พวกท่านจัดการได้คงไม่ต้องไปเป็นห่วงพวกท่านหรอกนะฮะไอ้คนที่น่าจะเป็นห่วงมากที่สุดก็คือพวกนิติบุคคล
อืม อ๋อฮะ
องค์กรการกุศล
เมื่อวานเพิ่งคุยกัน
วัดเวิร์ดอะไรพวกนี้นะครับ เพราะเขาไม่รู้เขาจะจัดการยังไงเนี่ยเป็นลบสำหรับเขา
อืม ครับ มามุมบวกว่าเอาเริ่มจากคุณประภาสก่อนฮะ
ผมก่อนแล้วกันนะผมคิดว่าจะเป็นบวกต่อทุกท่านเพราะว่าทุกท่านจะเริ่มที่จะมีการฟังแล้ว
ตื่นตัว
ตื่นตัว
แต่ไม่ตื่นตูมนะ
นะฮะ ครับเริ่มมีการฟังโอ้เหรอเขาคุ้มครอง50ล้านเฮ้ยเรามีถึงหรือเปล่านะเริ่มไปค้นหาตัวเองนะฮะปีหน้าล้านเฮ้ยเรามีอยู่เท่าไหร่
คือก่อนหน้านี้จะอาจจะไม่รู้เลยใช่ไหมว่ามีเท่าไหร่
อาจจะไม่รู้ก็เริ่มที่จะเรียนรู้แล้วทำไมเขาต้องคุ้มครอง
อ่า
นะแล้วทำไมเขาลดการคุ้มครองท่านก็เริ่มเปิดการฟังแล้วว่าอ๋อมันมีประเด็นอะไรต่างๆนะครับผมคิดว่า
อืม
ผู้ที่ฝากเงินอยู่ก็จะได้มีโอกาสสำรวจตัวเอง
ครับ
นะครับว่าเงินอยู่ตรงไหนบ้างอยู่เท่าไหร่เริ่มที่จะบริหารความเสี่ยงละบางท่านปีหน้าบอกโอเคฉันจะกระจายบัญชีละ1ล้านปีนี้ประเทศไทยมีอยู่กี่ธนาคารจะเรียนรู้เลยระบบธนาคารประเทศไทย <laughs> ว่ามีกี่ธนาคารและจะเรียนรู้ด้วยว่าธนาคารอันไหนยังได้รับการคุ้มครอง
อ่า
ที่เป็นของรัฐนะดังนั้นท่านจะเริ่มเกิดการเรียนรู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเกิดการเรียนรู้เป็นไงครับท่านก็จะเริ่มที่จะมีการเปรียบเทียบ
อืม
ใช่ไหมครับแทนที่อดีตเคยฝากไว้แต่ตรงเนี้ยเพราะเนื่องจากพนักงานโอ้โหดูแลดีมากดีจนดีดูแลดีกว่าลูกดีกว่าแม่
เกรงใจมันว่าถ้าย้ายบัญชีอะไรเงี้ย
นะฮะ อะไรประมาณนั้นนะครับเขามีเหตุผลที่ต้องดูแลท่านอย่างดีฮะเพราะว่าท่านหมู <laughs> ดังนั้นเนี่ยท่านก็จะมีโอกาสได้เรียนรู้ตัวเองว่าโอเค ท่านหายไปเท่าไหร่แล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ จะเป็นประโยชน์กับท่านอย่างมากเพราะว่าท่านจะเปิดการเรียนรู้นะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นนะฮะ
ก็ใน ในความเห็นทำนองเดียวกันนะครับผมคิดว่าผมเคยฟังเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับก็บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาไปสังเกตเห็นหนอนดักแด้เนี่ยครับ มันดิ้นกุกกักกุกกักอยู่ในตัวดักแด้และมันพยายามจะโผล่ออกมาจากตัวไอ้เปลือกของมัน
ฮะ ไอ้ใหญ่มัน
นะครับแล้วมันก็ ขยับได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็รู้สึกสงสารจับใจเลยมันจะออกมาได้ไหมเนี่ย ก็เลยตัดสินใจในที่สุดอ่ะ ลงมือช่วยมันเถอะ เขาก็ไปหาคัตเตอร์นะครับ มากรีดไอ้เปลือกออกอย่างระมัดระวังที่สุดเลย นะครับเพราะว่ากลัวจะไปโดนตัว
อ่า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 
ดักแด้ข้างใน ในที่สุดเขาก็สามารถช่วยมันได้สำเร็จนะครับเปิดไอ้เปลือกนั้นออกมา เสร็จแล้วเขาก็เห็นไอ้ตัวอ่อนผีเสื้อเนี่ยขยับออกมาด้วยความดีใจเขาไม่ได้ทำร้ายมันเลยนะครับไม่ได้เป็นบาดแผล
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาก็เฝ้ารอดูว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะบินสักที
อืม
ปรากฏว่ามันไม่บินครับ
บินไม่เป็น
มันเป็นผีเสื้อที่บินไม่ได้
อ๋อ
เหตุผลก็เพราะว่าไอ้ตัว คือพระเจ้าออกแบบไว้ดีนะครับว่าไอ้เปลือกดักแด้เนี่ยมันมีหน้าที่ที่จะเทรนตัวดักแด้
อืม อืม
ให้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเพราะว่ามันจะต้องเบียดเอาออกกำลังกล้ามเนื้อปีกเนี่ยเบียดไอ้เปลือกให้ออกเพราะฉะนั้นในกระบวนการตรงนั้นเนี่ยปีกของมันก็จะแข็งแรงพอดี
ให้ออกกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า ฮะ
ที่จะสามารถบินต่อไปได้ แต่พอเขาไปเอาไอ้เครื่องมือฝึกของดักแด้ออกไปเสียเนี่ย
อืมอืม
ดักแด้ตัวนั้นเลยกลายเป็นดักแด้โปลิโอนะครับไม่สามารถที่จะบินได้ตลอดไป ผมคิดว่าฉันใดก็ฉันนั้นนะครับในกระบวนการของการฝากเงินที่ผ่านมาของเราเนี่ยที่ไม่มีการเทรน
อืม อืมอืม
ตัวผู้ฝากเงินให้เลือกดูว่าสถาบันใดเป็นสถาบันที่ดีที่สุด <coughs> เราก็ฝากที่ไหนไปก็ได้
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อ เราถูกบีบบังคับว่าเอ้ยคุณจะต้องศึกษาแล้วว่า ธนาคารแต่ละธนาคารเป็นยังไง กระบวนการคุ้มครองเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วนอกเหนือจากธนาคารแล้วมีทางเลือกอื่นอะไรอีกไหม
อืม ฮะ
ผมคิดว่าตรงนี้ครับเป็นส่วนที่จะน่าตื่นเต้นมาก
ใช่ อ่าฮะ
เพราะว่าสิ่งที่ท่านจะพบต่อไปก็คือโอ้ในโลกนี้มันมีทางเลือกของการลงทุนที่กว้างขวางกว่านั้นอีกมากทั้งที่มีส่วนที่มีโอกาสของผลตอบแทนที่ดีกว่าด้วยความเสี่ยงที่มากขึ้นหรือบางครั้งดูแล้วเอ๊ะความเสี่ยงอาจจะไม่ได้มากกว่ากันด้วยซ้ำไปถ้าเราลงทุนระยะยาว
ใช่ อืม
เพราะว่า กระบวนการของการฝากเงินธนาคารนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการออมระยะสั้น
ครับ
ไม่ค่อยได้สามารถจะช่วยเราให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้
อืม
เพราะฉะนั้นพอโอกาสมันเปิดขึ้นมาเนี่ยครับผมคิดว่าปีกผีเสื้อของเราก็กำลังจะเข้มแข็งขึ้นแล้วเราจะเห็นโอกาสต่างๆอีกมากมายแล้วถึงวันนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรามองย้อนกลับมาเราอาจจะขอบคุณว่า
ครับ อืม อืม
ดีแล้วล่ะที่กฎกติกาที่สมควรจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เกิดขึ้นแล้วทำให้ตัวสังคมโดยรวมของเราเนี่ยไม่ต้องไปรองรับความผิดพลาดของนายแบงค์หรือว่าสถาบันการเงินบางคนที่
อืมอืม
ไม่ได้ทำงานอย่างรับผิดชอบอย่างเต็มที่และทำให้เกิดความเสียหายโดยรวม
ครับ
และผมคิดว่าเรื่องของการประกันทั้งหมด มันมีต้นทุนเสมอ
ฮะ
ในมุมหนึ่งก็คือต้นทุนของพวกเราเองที่ทำให้เราไม่ได้มีโอกาสในการเรียนรู้ในอีกมุมหนึ่งก็คือตัวธนาคารก็ต้องควักเงินจ่ายตัว
อืม
FIDF ใช่ไหมฮะกองทุนฟื้นฟูในอดีตแล้วมันก็เป็นต้นทุนแล้วก็ทำให้ไอ้ดอกเบี้ยที่ควรจะได้มากหน่อยก็อาจจะไม่ได้มากอย่างนั้น
อ่าใช่
เพราะว่ามันมีต้นทุนของมัน
มันมีต้นทุน
นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีคอสของมัน
ครับ
งั้นในมุมมองอย่างนี้เนี่ยผมก็อยากชวนมอง
อืมอืม
ในแบบบวกและผมคิดว่าที่คุณรัชพลชวนพวกท่านผู้ชมมาในวันนี้ก็เป็นมุมมองทำนองนี้ว่าโอกาสกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
ลองบวก ครับ ก็เห็นภาพฮะ
ผมฟังดรสมจินยอดเยี่ยมมากนะฮะยกตัวอย่างได้ดีมากเลย
เห็นภาพเลยนะฮะ ใช่ใช่
ผมอ่านหนังสือคุณรัชพลนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะฮะถ้าคุณรัชพลไม่เจอมาก่อนเนี่ยวันนี้จะเป็นผีเสื้อไหม
ครับ ฮะ เออ
นะวันนั้นอาจจะยังเป็นดักแด้อยู่ใช่ไหม
เออใช่
อะไรประมาณนั้น
ก็ยังกลุกกลิกกลุกกลิกอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ส่วนหนึ่งคืออย่างที่ว่านะฮะว่า ในหนังสือก็เขียนเหมือนกันคือผมว่าเวลาเรามองเป้าหมายสุดท้ายสมมติว่าเรามองไกลเรื่องการเตรียมเงินเพื่อวัยเกษียณอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วพอเราเริ่มต้นจากจุดประกายจากเรื่องราวพวกนี้แล้วหลายๆคนเริ่มตื่นตัว สิ่งที่ผมชอบที่คุณสมจินพูดก็คือไอ้เส้นทางที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย มันเหมือนเวลาเรานั่งรถไปเชียงใหม่หรือเรานั่งเครื่องหรือนี่ชอบนั่งเครื่องกันเนี่ยถามว่ามีใครสักกี่คนมองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่มองหรอกก็ขึ้นปุ๊บอ่านอะไรหน่อยขนาดไอ้เจ้าหน้าที่การบินมาแสดงสาธิตก็ไม่ฟังไม่ดูด้วยซ้ำ เราก็ เล่น iPad เปิดเพลงฟังนอนหลับ แล้วก็ไปถึงเป้าหมาย คือเราคิดอะไรแบบลัดๆกันหมดไงคือว่าเทค1 ชั่วโมงหลับบนเครื่องเดี๋ยวถึงเชียงใหม่แล้ว ถ้าเรานั่งรถไปเราก็หลับเหมือนกันนั่งรถไฟเราก็หลับนั่งรถเมล์รถส่วนตัวเราก็หลับแต่เราไม่เคยดูวิวข้างทางเลยเพราะฉะนั้น เราก็ไม่เคยรู้ว่าไอ้ความสุขในการเดินทางที่มันนอกเหนือจากการไปถึงเป้าหมายมันคืออะไร นะซึ่งผมว่าคุณสมจินเนี่ยพูดจุดนี้ได้ถูกก็คือว่านับจากนี้ไปเนี่ยเมื่อคุณเริ่มมีความรู้สึกแล้วล่ะว่าเฮ้ยมันมีความตื่นตัวที่จะต้องหาอะไรที่ดีกว่าในชีวิตเนี่ยคิดง่ายๆว่าการเสียโอกาสในการที่คุณอยู่กับไอ้บัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยเตี้ยๆมาที่ผ่านมาเทียบกับที่ตัวเลขคุณสมจินว่าเนี่ยคุณสามารถจะเผลอๆนะเวลานี้ที่คุณมีเงิน10ล้านเนี่ยคุณเสียโอกาสอาจจะเกือบ10ล้านก็ได้นะในอดีตเนี่ยที่แบบถ้าคุณรู้ว่ามันสามารถจะไปหาผลตอบแทนได้ดีกว่าใช่ไหมฮะ ซึ่ง แต่นี้มาถึงมุมว่าเอาละหลายคนอาจจะบอกว่าเอาละฉันฟังก็ฉันก็พอเก็ตละแต่แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่ามันควรจะไปอยู่ตรงไหนอย่างไรนะฮะแล้วก็อย่างตอนนี้เอาง่ายๆว่า เดี๋ยวจะแตกบัญชีแล้วแต่ก็เห็นมีเงินฝากอะไรนะ เขาเรียกเงินฝากแล้วเงินฝากประจำขั้นบันไดมากมายมหาศาลชวนปวดหัวเหลือเกินอยู่ๆก็โฆษณา 6.5% ต่อปี มันได้วะ 6.5% ต่อปี
ได้3วันสุดท้ายหรือเปล่า คือคำนวณให้3วันได้ 6.5 นะ
ฮะ เนี่ยทีเนี้ยอ่ะลองขยายความว่าเอาละอยากรู้ละเราจะวางแผน ทีนี้มันมีเครื่องมือมีผลิตภัณฑ์ มีสถาบันการเงินเยอะแยะมากมายเนี่ย ชวนปวดหัวมันนั้นบอกเรากำลังจะชวนเขาเดินไปเส้นทางที่มันน่าสนุกเนี่ยแต่หลายคนบอกสนุกตรงไหนเนี่ยมันยากเหลือเกิน ทำไงดีฮะ
ผมขออนุญาตลองเลภาพนิดหนึ่งนะครับว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยคุณรัชพลชวนคิดว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเราสวเราอวเนี่ยเราจะแบ่งเงินยังไงใช่ไหมครับแล้วก็ผมได้เอ่ยถึงว่าเราต้องเริ่มที่วัตถุประสงค์นะครับผมอยากจะแบ่งวัตถุประสงค์ใหญ่ๆของการลงทุนเนี่ยออกเป็นสัก3ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือเงินที่เราตั้งใจจะลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว
ครับ
นะครับ ส่วนเนี้ย เราอาจจะหมายถึงเงินที่เตรียมไว้ใช้ตอนเกษียณในอีก 15-20 ปีข้างหน้า อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เราใช้เพื่อดูแลสภาพคล่องรักษาเงินต้นนะครับจะใช้จ่ายใน 6 เดือนปีหนึ่งข้างหน้า หรืออาจจะใช้อย่างที่คุณประภาสบอกว่าเตรียมเพื่อจังหวะการลงทุนที่ดี ตัวนี้เป็นวัตถุประสงค์ ที่2นะครับ ในระหว่าง2อันนี้เนี่ยฮะมีตรงกลางอยู่อันหนึ่งก็คือ เป็นวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างกระแสเงินเอาไว้ใช้จ่ายมี medium return medium risk นะครับเป็น3ส่วนอย่างนี้ถ้าหากว่าเป็นลักษณะของเงินที่จะลงทุนระยะยาวได้เนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยต้องกังวลนักว่าสิ่งที่เราไปลงทุนนั้นมันอาจจะมีความผันผวนในระยะในระหว่างทาง
ฮะ
แต่ในระยะยาวเนื่องจากเราไม่ต้องรีบออกไประหว่างทางเราอาจจะลงทุนยาวๆได้
ครับ
เมื่อกี้นี้ผมได้ให้ภาพว่า100 บาทในเงินฝากอาจจะกลายเป็นสัก 140 100 บาทในหุ้นอาจจะกลายเป็น
อ่าฮะ ฮะ
400แต่ อันนั้นคือจุดต้นกับจุดปลายเท่านั้นในระหว่างทางเนี่ย
ฮะ
ความ ราบรื่นกับความระหกระเหินมันต่างกันใช่ไหมฮะว่าในเงินออมนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆโตค่อยๆโตน่าเบื่อนิดหนึ่งแต่มันไม่ติดลบแต่ว่าเงินที่อยู่ในหุ้นเนี่ยใน12ปีที่ผ่านมามันติดลบอยู่4ปี
อืม มันก็ ครับ
แล้วมีอยู่2ปีที่มันติดลบเกิน 40% แล้วถ้าหากว่าเราไปเลือกหุ้นเองการที่เราจะเงินหายไปครึ่งหนึ่งของเงินที่อยู่ในหุ้นเนี่ยเป็นไปได้เพราะฉะนั้น
อืม ครับ
เรากำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราได้ยินกันว่า high risk high return เนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยสถิตินะฮะ
ฮะ อ่า
แต่ไอ้คำว่า high risk high return นี้เนี่ยมันมีเรื่องของระยะเวลาการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
เพราะว่า ถ้าเราดู ความผันผวนของหุ้นรายวันหรือกระทั่งรายปีเนี่ยครับมันผันผวนเยอะมาก
ฮะฮะ ฮะ ฮะ
แต่ถ้าพอเรามองยาวๆปั๊บเนี่ยเราจะพบว่าไอ้ผลตอบแทนเฉลี่ยในระยะยาวเนี่ยมันจะไม่ผันผวนเท่ากับผลตอบแทนระยะสั้นๆนะครับดังนั้นเองการที่เราจะเริ่มต้นในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนั้นเราต้องเข้าใจตัว
ครับ
เครื่องมือที่เราจะลงทุน
อืม
ซึ่งผมก็เชื่อว่า เราอาจจะมองเป็นแบบทัพฟุตบอลได้นะครับ
อืมอืม
เวลา เราพูดถึงฟุตบอลเนี่ยเราก็จะต้องมีกองหน้าใช่ไหมฮะเอาไว้ทำประตู มีกองหลังเอาไว้ช่วยรักษาประตู แล้วมีกองกลางเอาไว้ หนุนหน้าเสริมหลัง
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็แบ่งอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับเงินก้อนหนึ่งเราก็สร้างความมั่งคั่งอันนี้ก็คล้ายๆกองหน้า
อืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกหุ้น
ฮะ
นะครับ แล้วก็เงินก้อนที่2ที่เป็นพวกที่เป็นกองหลังเนี่ยผมก็คิดว่าเงินฝากก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราใช้มา แต่ว่าตอนนี้ผมก็จะแนะนำว่าพวกเราควรไปดูพวกกองทุนรวมประเภทที่เรียกว่า Money Market Fund
อืม
หรืออีกกลุ่มหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากเรียกว่ากลุ่มของ Short Term Fixed Income
ครับ
นะครับสองกลุ่มนี้จะเป็นตัวที่เหมาะมากสำหรับการลงทุน การออมระยะสั้นๆ หยิบจับเอาไปใช้ได้ง่ายๆ แล้วก็พร้อมที่จะให้เราใช้
อืม
ตลอดเวลา ให้ผลตอบแทนผมเชื่อว่าโดยทั่วไปเนี่ยดีกว่าพวกเงินฝากออมทรัพย์ ซึ่งเทียบเคียงกันในแง่ของความคล่องตัว
ฮะฮะ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่2นะครับแล้วก็กลุ่มที่ 3ที่
กองหลังใช่ไหมกองหลังอ่า
อันนี้เป็นกลุ่มกองหลัง ส่วนกองกลางเนี่ยผมคิดว่ากองหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกตราสารหนี้พวกพันธบัตรหรืออาจจะไปไกลถึงพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าต้องดูเป็นตัวๆด้วยนะฮะเพราะบางตัวก็อาจจะมีความเสี่ยงพอสมควร
ครับ อืมอืม ฮะ
กลุ่มนี้ก็จะเหมาะสำหรับการเป็นกองกลาง
ครับ อืม
นะครับในมุมของระยะเวลาการลงทุนผมอยากจะมองภาพว่าถ้าเป็นหุ้นเนี่ยก็น่าจะสัก7ปี10ปีขึ้นไปนะครับแต่เมื่อกี้ถ้าพูดถึงการวางแผนระยะยาว
อืม
เรามักจะพูดกัน 15-20 ปีได้
อืม
นะครับส่วนถ้าหากว่าเป็นพวก กองหลังเนี่ยก็ประมาณสักตั้งแต่เดือนหนึ่งไปจนถึงปีหนึ่งหรือกระทั่งไปถึง 2-3 ปี
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นตัวตรงกลางเนี่ยผมก็คิดว่าสัก2ปีถึง5ปีก็จะเป็นระยะเวลาการลงทุนที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้
ครับ อืมอืม
ผมเสริมนิดนึงก็คือว่าคือที่ดร.สมจินพูดมาเนี่ยมันเป็นโครงสร้างเลยที่ดีมากแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีเสียงอยู่ในหัวอย่างนี้นะครับอย่างตอนที่ดร.สมจินพูดเรื่องทีมฟุตบอลมีกองหน้ากองกลางกองหลังบางท่านบอกโอ้โหกองหน้าของตัวเองเนี่ยเดี้ยงประจำเลย <laughs> คือแบบ ไม่อาการไม่สมบูรณ์นะนึกออกไหมฮะคือมันไม่สามารถที่จะยิงคะแนนได้เลยมีแต่แบบประเภทไปปุ๊บถูกเสียบถูกเสียบนะ
อ่า อืม
ส่วนกองกลางก็ป่วนโดยสิ้นเชิงพอจะต้องรับกลับไปอยู่ข้างหน้านะขี้เกียจลงข้างล่างเหนื่อย
อืม อืม
พอตอนที่จะไปสนับสนุนก็ขี้เกียจวิ่งขึ้นไปนะก็เรียกกองกลางป่วนส่วนกองหลังก็เป็นไงฮะโดนยิงแต่ประตูนะฮะดังนั้นถ้าท่านมีเสียงเหล่านี้อยู่ในหัวแสดงว่าการจัดทัพท่านเนี่ย
ครับ
ยังไม่ดีพอ
วางตำแหน่งผิดว่างั้นอืม
วางตำแหน่งผิดตัวเล่นยังไม่แข็งแกร่งนะดังนั้นถึงแม้ท่านวางเป็นทีมฟุตบอลแล้วแต่ต้องเลือกให้ดีนะฮะ
อืม ฮะ
เลือกผิดเลือกตัวผิดยิงประตูตัวเองได้นะครับ
<laughs>
โอเค
อ้าว
มาในส่วน เรื่องที่ว่า กองทุนหุ้นหรือเราลงทุนหุ้นเรื่องยาวแล้วเสี่ยงแล้วก็การวางแผนระยะยาวเนี่ย มันต้องยอมรับกับความผันผวนนะ12 ปีมีติดลบ8ปี
ฮะฮะ
4 ปีแล้ว4 ปีเนี่ยก็มี2 ปีที่ลบ
อืม
40% ผมเชื่อว่าหลายๆท่านบังเอิญอยู่ในช่วงปี 2008 ว่าใช่เลยอันเนี้ยครั้งที่2แล้วแล้วตอนนี้อายุ59แล้วดังนั้นจะไม่ขอเจอครั้งที่3 นึกว่า
เข็ดเข็ดเข็ด
ก็เข็ดคัดลอสเลยดีกว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกใบนี้นะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนอายุ58 55ขึ้นมากำลังใกล้เกษียณเจอ 2008 เท่านั้นน่ะรู้ทฤษฎีนี้มาใช่เลยแต่พอเจอจริงเป็นไงครับกูเพ่นดีกว่า <laughs> คือมันรับไม่ไหวนะฮะ
อ่าอ่า
ดังนั้นเข้าใจทฤษฎีไม่พอนะครับ
อืม อาจจะเข้าใจแต่มันใจมันไม่ได้
ใจไม่ได้นะฮะใจไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
คือจะไปเล่นกองหน้าแต่ไม่มีวิญญาณพิฆาต
ท่านมีแค่แผนเดียว
อ่า
ท่านมีแผนเกษียณแผนเดียว
อ่า
ชีวิตท่านต้องมี6แผน
อืม
นะฮะคุณต้องมีแผนที่1แผนสำรองนะครับอย่างที่บอกนะฮะเป็นวางแผนว่าสำหรับเชิงรับมันมีทั้งหมดชีวิตเรามี6แผน
อืม
และสามารถหยิบจับขึ้นมาใช้ได้ว่าสมมุติว่าเวลาแผน
นี่เดี๋ยวนิดนึงนะเมื่อกี้เพิ่งกองหน้ากองกลางกองหลังนี่กำลังจะหกแผนเดี๋ยวคนนี้อาจจะ10แผนเลยนะเอาหกแผน
6แผน นะครับดังนั้นในแง่ของแผนเกษียณถ้าใครรู้สึกวางแผนแล้วชีวิตมันเริ่มเผชิญ
ฮะ
ในช่วงที่ ความมั่งคั่งเราลดลงเนี่ยแสดงว่าแผนท่านเนี่ยเป็นแผนที่ท่านอยากเห็นแต่สิ่งที่ดีและท่านไม่ได้มีแผนสำรองที่จะเตรียมรองรับไว้
อืม ครับ
ดังนั้นการตัดสินใจที่ตัดสินใจณวันที่ต้องเฮ้ย จะไปต่อหรือจะเลิกเนี่ย มันจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากเลยสำหรับตัวท่าน
อืม
นะครับเพราะว่าเหตุผลมันใช่เราต้องการเงินก้อนนี้ทฤษฎีบอกมาแล้วเนี่ยว่าต้องอดทนนะถ้าเราอดทนเดี๋ยวเราจะไปได้ต่อแต่อ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันมันมีแต่ข่าวร้ายดังนั้นทนถึงไหน วันนั้นท่านก็อาจจะตัดสินใจเปี้ยงไปนี่แหละฮะไม่มีแผนสองที่จบเลยนะครับ
อืมอืม
นั้นก็อยากฝากไว้ว่า หลายๆครั้งที่เราได้ยินเรื่องราวมาเนี่ย เป็นแค่แผนเดียวนะครับเป็นแค่แผนเดียว
อ่า